เร็ว ประจุบวก คิว หนึ่ง เท่ากับบวกสองไมโครคูลอมวางห่างจากประจุลบ คิว สอง เท่ากับลบสองไมโครคูลอมเป็นระยะ หก เมตร สนามไฟฟ้าที่ตำแหน่งกึ่งกลางระหว่างสองประจุนี้ในหน่วยของนิวตันต่อคูลอมมีค่าเป็นเท่าใด เอ๊ะ เอ๊ะ มีค่าเป็นเท่าใดก็วาดรูปก่อนเลยอย่างแรก อืม ตรงนี้เป็นบวกนี้ คิว หนึ่ง สามเมตร สองคูณสิบกำลังลบหกคูลอมดอกจันจุ๊บจุ๊บจุ๊บ ตรงนี้ก็สามเมตรเหมือนกัน แต่ตรงนี้ คิว สอง ส่วนนี้เป็นลบ ลบสองคูณสิบกำลังลบหกคูลอม เห็นไหม แล้วก็มาเขียนสูตรแทนค่ากันได้เลย E เท่ากับ เค คิว ส่วน R กำลังสอง ซิกมา E เท่ากับ E หนึ่งบวก E สอง เท่ากับ เค คิว หนึ่ง R กำลังสอง บวก เค คิว สอง ส่วน R กำลังสอง อย่าลืมแทนว่ามันคืออันไหนนะ จากนั้น K ส่วน R กำลังสองจะคือ คือ K ส่วน R กำลังสองคูณกับ คิว หนึ่ง บวก คิว สอง โอเคไหม ซิกมา E เท่ากับ K ส่วน R กำลังสอง แทนค่าลงไปจะเป็นสองคูณสิบกำลังหกกับบวกสองคูณสิบกำลังลบหก แบบนี้ โอเคปะอ่า มันก็จะเท่ากับเก้าคูณสิบกำลังเก้าสู่คูณกับสี่คูณสิบกำลังลบหก ส่วนด้วยสามกำลังสอง เจออีกแล้วสามกำลังสอง ตัดกันได้เลย โอเคไหม ดังนั้นซิกมา E เนี่ย จะเท่ากับสี่คูณสิบกำลังสามนิวตันต่อคูลอม มีคำตอบไหม มีตอบช้อยสี่แบบนี้